ค่ะ
กูซีเรียส
นี่คนตัดนี่คนตัด
ไม่กูซีเรียสจริงๆถ้าเป็นอย่างอื่นกูให้เล่นแต่หัวกูเนี่ย
ไม่ได้เล่น
มึงหัวเราะแล้วมึงมัน ซีเรียสเปล่าไม่ได้กดดัน
อุ๊ย
ขนาดช่างตัดไม่กูด่าเลย
น่ะ
เครียดกับการ
งานละเอียดงานละเอียด
ใช่ละเอียดมากมึงจะละเอียด
แม่งจะ skinhead ได้อยู่ไหม
มึงเชื่อ ผมกะว่า ถ้า ดูแล้ว
ไม่มีสมาธิ
ทางออกสุดท้าย skinhead ถ้าใครเคยดูหนังเรื่องอีกานั่นแหละโฮเซนคุณ
เออใช่
เอา เราใช้พ่อไง
<laughs> เนี่ยกำลังใช่เลยเนี่ยตรงเนี้ยเหลือไม่ใช่ลม
เย็ดเป็ดเหี้ย
เออ
กูไม่ของเล่น เหี้ยแก้ม เสียวหูหาย ช่วยเอากรรไกรธรรมดาก็ได้นะเดี๋ยว
เอ๊ะจริงอยู่ตึ๊ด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 เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ตกใจก็ไปนู่น
ตัดผมที่บ้านเกิดมาไม่เคยออกครั้งนี้ครั้งที่สอง